สุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ
ครับ ใช่ไหม
นี่น้องฮานะมาแล้วนะคะโอเค น่ารักจริงๆโอ้โห นี่นะคะ
<laughs> ไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะต้องบอกว่ามีอยากจะสอบถาม phuwin ว่ามีเทคนิคนะคะแล้วก็วิธีการดูแลน้องฮานะค่ะเป็นพิเศษอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารแล้วก็สุขภาพต่างๆค่ะ
อื มถ้าเทคนิคพิเศษเนี่ยผมบอกเลยว่า
ค่ะ
มันก็อาจจะไม่ได้พิเศษมากเนาะมันก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนรักสัตว์ทุกคนก็ทำกันอยู่แล้วคือ
อ่า ค่ะ
ต้องพยายามหาของที่ดีที่สุดให้น้องๆตัวเองไม่ว่าจะเป็นที่อยู่เนาะ
อืม ค่ะ
เรื่องที่นอนเรื่องการอาบน้ำเรื่องแชมพูที่ใช้และที่สำคัญคืออาหาร
นี่
ซึ่งของผมก็เลือกเป็น Ostech ครับผมซึ่งอย่างเช่นน้องเองเนี่ยน้องจะชอบกินเป็นแบบอาหารเม็ด
ค่ะ อ่า
ก็จะเลือกเป็น Ostech Superfood
ค่ะ
ใช่แล้วก็แบบบางครั้งเมื่อเจอเวลาแบบน้องกลัวๆแบบนี้ก็จะให้แบบขนมหน่อย
นี่แล้วต้องบอกว่านอกเหนือจากอาหารหลักเนี่ย Ostech เนี่ยเขาก็จะมีแบบขนมนะคะให้น้องเนี่ยได้ทานเล่นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุไหนก็แล้วแต่ซึ่งในช่วงนี้ค่ะ
ครับผม
phuwin คะน้องชอบทานอาหารแบบไหนเป็นพิเศษคะ
อุ้ยน้องน้องชอบหมดเลยครับผมและยิ่งอะไรที่มีส่วนผสมของแบบปลาหรือไก่เนี่ยน้องชอบมาก
อ่า นี่นะคะ
ชอบแบบชอบมากใช่ไหม
ใช
ใช่
่
ใช่ซึ่งแบบซะส่วนใหญ่เราก็จะให้กินเป็นอาหารเม็ดครับผมเพราะว่า
ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าแบบน้องแต่ละ ตัวน้องแต่ละท่าน
ช่วงวัยค่ะ
แบบชอบแบบไหนอย่างเช่นแบบน้องฮานะก็จะชอบเป็นอาหารแห้งหน่อยครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งที่น้องชอบมากๆเลยก็คือ
อ่า นี่ ค่ะ
ตัว treat ครับผม
ค่ะ
ที่มันเป็น creamy treat ของ Ostech BF Plus นี่ก็เป็นอันที่บอกได้เลยว่าล่อน้องได้ตลอดเวลา
อื ม นี่ และต้องบอกว่านอกเหนือจากอิ่มอร่อยแล้วเนี่ยสารอาหารก็ยังครบถ้วนด้วยนะคะ
อืม ครับผมถูกต้องครับ
นี่ใช่แล้วนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นค่ะต้องบอกว่าอยากจะสอบถามนะคะคุณ phuwin ว่าคิดว่าอะไรเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดค่ะในการเลี้ยงน้องฮานะให้สุขภาพดีแบบนี้
โอ้โห ถ้าปัจจัย
ค่ะ
สองปัจจัยเลยนะ ผมรู้สึกว่าอันแรกเลยคือความรักครับ
ค่ะ
ความรักที่ตัวเจ้าของเนี่ยมีให้กับสัตว์ของเราเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเนาะเพราะว่า
ค่ะ อืม
เลี้ยงน้องทีมันก็เหมือนเลี้ยงลูกหนึ่งคนเนาะถ้าเลี้ยงมันด้วยความรักอะไรมันก็จะดีไปหมดนะครับผมแล้วก็อันที่สองเลยก็คืออาหารก็จะมาเกี่ยวโยงกับความรักเพราะว่า
ค่ะ
Ostech เนี่ยน้องแมวก็รักน้องเหมียวก็ love นะครับผมก็
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย เฉียบป่ะวันเนี้ย
<laughs> ชอบชอบ
เฉียบไหมวันนี้เฉียบไหม ก็น้องแมวก็รักน้องเหมียวก็ love ดังนั้นก็เอาความรักของเจ้าของเนี่ยให้น้องผ่านอาหารนะครับผม
<laughs> ค่ะ อืม นี่แล้วก็เห็นน่ารักแบบนี้อยากจะให้ช่วยแชร์เหตุการณ์แบบน่ารักน่ารักของน้องนะคะอยากจะแชร์เรื่องอะไรเชิญได้เลยค่ะ
โห ถ้าเรื่องน่ารักน่ารักของน้องเหรอครับผม เอาเป็นเรื่องนี้แล้วกัน
ค่ะ
อาจจะน่ารักสำหรับน้องแต่ไม่น่ารักสำหรับผมเท่าไหร่
ยังไงคะ
คือผมเป็นคนที่ทำงานเนาะก็จะแบบออกตั้งแต่เช้าแล้วกลับดึกแล้วทีนี้เนี่ยสัดส่วนใหญ่ผมก็จะกลับบ้านประมาณแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะแล้วมีอยู่วันหนึ่งที่ผมกลับบ้านผมก็เข้าบ้านน้องก็หลับแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วผมก็เข้าบ้านไปเปิดประตูปุ๊บประตูบ้านผมจะมีสองชั้น อาจจะเป็นเหมือนบ้านหลายๆคนนะก็จะมีประตูที่เป็นประตูแบบประตูไม้อะประตูปกติอะอันหนึงแล้วก็ประตูที่เป็นประตูมุงลวด
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ย เราอ่ะก็ปิดประตูไม้ แล้วเราก็ปิดมุงลวด แล้วเราก็ขึ้นไปนอน หารู้ไหมว่า
ยัง
เราอ่ะปิดประตูไม้สนิท แต่เราปิดมุงลวดไม่สนิท
อ่า
ดังนั้นตอนเช้าเนี่ยพอ แม่บ้านมาเปิดประตูเนี่ยเขาเปิดจากข้างนอก
ค่ะ
เขาก็เปิดแค่ประตูไม้จากข้างนอก แล้วก็ประตูที่เป็นมุงลวดเขาก็ไม่ได้ไปยุ่งกับมัน
ค่ะ เออ เออ
ซึ่งมันแง้มอยู่นิดนึง
ค่ะ
ไอ้เจ้านี่ตื่น วิ่งออกจากบ้านเลย
โอ
วิ่งออก้จากบ้านเลย แล้วผมก็ตื่นมา พร้อมกับเสียงแม่ว่า แกรู้ไหมว่าเมื่อคืนแกเปิดประตูทิ้งไว้ แล้วผมก็ตกใจหมดเลยผมว่าเอ้าน้องหายไปไหน
เออ ตกใจ
แม่บอกว่าอ๋อเจอน้องแล้ว
ค่ะ
ดีนะ มันไม่ได้หนีไปไหน มันวิ่งอยู่ในโคลนอยู่หน้าบ้านนะ
ค่ะ ดี ดีที่ไม่ได้ไปไหนไกล
ใช่คือมันวิ่งอยู่ในสวนหน้าบ้าน แล้วก็ตัวมันก็ดำไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็เต็มไปด้วยโคลน
นี
ใช่ไหมเจ้าหนู
่
ใช่
นะคะน่ารักมากๆช่วงนี้ยังคงขี้อ้อนไหมคะเพราะว่าเคยเห็นคลิปที่น้องเนี่ยไปปลุกคุณ
แง่ แง่
phuwin ตอนเช้าด้วย
โอ้ยขี้อ้อนครับผม
บนผ้าห่มเลย
ขี้อ้อนครับบางครั้งก็ ทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรขี้อ้อนจนเราอดหลับอดนอน อย่างเมื่อวานเนี่ย ผมโมโหน้องมาก
ยังไงคะ
แต่ว่าผมก็ตื่นมาแล้วผมก็โมโหไม่ลง คือผมอ่ะ ถ่ายงาน7 โมงเช้า
ค่ะ
ดังนั้นถ่ายงาน8 โมงเช้าโทษทีครับ แล้วทีนี้เนี่ย เราก็ต้องแบบตื่นเช้าเนาะตื่น7 โมงเนาะเพื่อที่จะไปทำงานได้ทัน แต่ว่าตัวเจ้าเนี่ยมันจะตื่นประมาณตี 5:30 6 โมง
อ่าตื่นเช้า
มันตื่นเช้า
ค่ะ
สิ่งที่มันทำอ่ะคือโดยปกติคือ มันจะไปเคาะตามห้อง
ตามห้องก่อน
เพื่อให้มันเข้าไปนอนในห้องหน่อย
ค่ะ
ตอนเช้าแล้วมันก็จะตื่นพร้อมเราอีกทีประมาณตื่นพร้อมพ่อแม่ประมาณแบบ9 โมง 10 โมงมันจะขอเข้าห้องตอน6
อ่า
โมงทีนี้วันนั้นเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้เปิดประตูพ่อแม่ก็ไม่ตื่นเหมือนกัน6 โมงเช้า
ค่ะ
มีเสียงนี้อยู่หน้าบ้านหน้าประตูผม
อ่าเริ่มแล้ว อุ้ย
แล้วเราก็แบบ6 โมงเช้าชั่วโมงหนึ่งทำงาน อยู่ไปก่อนแล้วกันขอหลับก่อน
<laughs>
แล้วก็ได้แค่แบบเอาผ้าห่มห่มผ้า
อ่า
อุดหู
อุดหู
แต่อันนี้ก็สู้ทำอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
สู้ ไม่ยอม
ไม่ยอมทำจนถึง6 โมงครึ่ง
โอ้โห
แล้วค่อยยอมแพ้เดินไป
นี
ทำไมผมรู้ว่า6
่
โมงครึ่ง
ยังไงคะ
เพราะตั้งแต่6 โมงถึง7 โมงอะผมไม่ได้นอนเลย
นี่แต่ว่าแพ้ความน่ารักนะคะก็
ใช่ใช่แต่ผลสุดท้ายก็เออลงไปเจอน้องปุ๊บก็อ่ายอมก็ได้
ค่ะ นี
เออ่
ต้องบอกว่าน้องฮานาน่ารักอยู่แล้วยิ่งขี้อ้อนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะนี่
ใช่ ใช่
ที่จริงแล้วมีเรื่องราวมากมายเนาะนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันด้วยและนี่ดูต้องบอกว่าโอ้ขนสุขภาพดีแข็งแรงมากๆแน่นอนนะคะใครอยากให้น้องแมวเนี่ยแข็งแรงขนนุ่มสุขภาพดีแบบนี้ค่ะเลือกผลิตภัณฑ์นะคะจากทาง Ostech ของเราได้เลยนะคะมีทุกช่วงอายุทุกช่วงวัยชอบทานรสชาติแบบไหนนะคะเผื่อน้องๆติดใจปุ๊บนี่นะคะสามารถที่จะนี่แฟนคลับกรี๊ดกราดแล้วค่ะตอนนี้นะ นะคะถือว่ามาแชร์ประสบการณ์ความน่ารักนะคะของน้องฮานะกันค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะให้คุณ phuwin ค่ะได้ลงไปที่บริเวณโซน backdrop ด้านล่างต้องบอกว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับที่น่ารักนะคะวินนี่เนี่ยเขาก็เขียนข้อความผ่าน Post-it ไว้นะคะอยากจะให้คุณ phuwin เนี่ยได้ลงไปอ่านสักครู่หนึ่งนะคะเรียนเชิญคุณ phuwin ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับผม
น้องฮานะ
อ่ะ
นี่น่ารักจริงๆเชิญได้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ มาแล้ว
ครับผม
มาชาวด้อมวินนี่เขาก็จะเขียนไว้
ยังไงสิครับ อ่า
มากมาย หลากหลายเลยทีเดียวนะคะ นี่
โอเค
น่ารักมากๆฝากกระจกวิเศษบอกอะไรกับผู้เหมียวเหมียวหน่อยเดี๋ยวเราจะให้ผู้ได้อ่านนะคะมีเยอะมากเลยค่ะ
อุ้ยข้อความเยอะมากๆเลย อ่างั้น อันนี้ละกันดูยาวดี
ยังไงคะ